สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ channel อีกเช่นเคยนะครับ เอ่อ เห็นตรงหน้าจอนี้นะครับ ก็เป็นแอปตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า DoctorMe นะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าแอปตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ จากทางช่องไลค์สาระ channel นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา คุณผู้ชมนะครับเข้าไป ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ ก็พิมพ์คำว่า doctorme นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า แอปตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ กดเข้าไปที่ กดเข้าไปที่ตรง เนี่ยครับ มีอะไรใหม่นะครับ เกี่ยวกับแอปตัวนี้นะครับ ก็กดลูกศรตรงนี้เข้าไปเลย เดี๋ยวเราไปอ่านนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า doctorme นะครับ แอปพลิเคชันด้านสุขภาพบน Android ตัวแรกของไทยนะครับ เนื้อหาอาการโรคการปฐมพยาบาล ยาและยาสมุนไพรกว่า สองร้อย รายการนะครับ จาก คู่มือหมอชาวบ้านนะครับ เนื้อหาอีกอันนึงก็เป็นบอกว่าอะไรเนี่ย อาการเจ็บป่วยนะครับ ดูแนวทางปฏิบัติตนเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยของ เบื้องต้นของตนเองนะครับ เช่นเป็นไข้ไอเจ็บคอปวดหัวศีรษะ นะครับปวดท้อง ท้องเสียอ่อนเพลียน้ำหนักลดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าแอปตัวนี้นะครับจะ ช่วยวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ช่วยแนะนำนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในการ รักษาพยาบาล เบื้องต้นให้กับตัวคุณเองนะครับ เขาควรระวังก็คือว่าโปรดอย่าลืมว่าคู่มือนี้นะครับ แนะนำวิธีการรักษาตนเองในขั้นต้นเท่านั้นนะครับ ถ้า มีอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงนะครับ หรือลองรักษาตนเองแล้วนะครับ อาการไม่ดีขึ้นก็ ให้รีบนะครับไปพบหมอทันทีนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของเจ้าแอปตัวนี้นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยก็กดเปิดเข้ามาเลยนะครับ อ่าแต่ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแอปตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งจะดาวน์โหลดมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้งานกันนะครับ พร้อมๆกันเลยครับ เปิดเข้ามาครับ หน้าตาของแอป DoctorMe นะครับ ก็จะนี่ประมาณนี้ ค้นหาดีกว่าเดิมนะครับ เขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวลองลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นบันทึกสุขภาพให้ตัวเองและคนสำคัญของคุณนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คัดเลือกเนื้อหาที่เหมาะสม กับอาการเมื่อคุณป่วยนะครับ เป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นสรุปสุขภาพประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เลือกตัวละครอะไรเนี่ย สวัสดีฮะ ก่อนเริ่มใช้งานเราอยากให้คุณเลือกตัวละครของคุณนิดหนึ่งนะครับ ก็ กดเลือกตัวละครไปเลย ผมเลือกเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้หน้านี้นะครับเขาจะให้เรา เหมือนกับว่าเรา ระบุนะครับว่าตอนนี้เราเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะระบุไปว่าเอ่อเจ็บคอก็แล้วกันนะครับ ทดลองดูนะครับว่าคำแนะนำของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อาการเจ็บคอนะครับ ก็กดเลือกเข้าไปนะครับในนี้พอเราเลือกคำว่าเจ็บคอปุ๊บเนี่ยนะครับ รายละเอียดเขาจะบอกว่าถ้าหายใจลำบากหรือมีก้อน บริเวณคอควรไปหาหมอนะนะครับ ข้อสองถ้าเกิดจากต่อมทอนซิลอักเสบนะครับดูที่ต่อมทอนซิลอักเสบว่า เป็นไข้เจ็บคอต่อมทอนซิลบวมเป็นหนองหรือไม่นะครับข้อสามถ้าเกิดจากไข้หวัดให้ดูไข้หวัดนะครับก็คือไอตัวพวก ตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับสีฟ้าเนี่ยนะเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าอันนี้ข้อสามนะครับถ้าเกิดจากไข้หวัดก็ดูไข้หวัดนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมีคำถามต่อไปว่าผู้ป่วยจะมีอาการมีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอไอนะครับในผู้ใหญ่และเด็กโตนะครับก็ลองกดเข้าไปที่เด็กโต ไอ้ผู้ใหญ่ เขาบอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกับอาการไข้ตัวร้อนนะครับข้อสอง ไข้ตัวร้อนถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ในคนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามกินแอสไพรินเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือข้อแนะนำนะครับ ห้ามกินยาแอสไพรินนะครับควรกินยาพาราเซตามอลยาแก้ปวดลดไข้แทนนะครับ ข้อสองถ้าคัดจมูกหรือมีน้ำมูกมากนะครับกินคลอ คลอเฟนิลามีนนะครับก็คือยาแก้หวัดแก้แพ้นะครับ หรือใช้สมุนไพรแก้หวัดหรือกดจุดกดจุดแก้หวัดก็ได้นะครับทีนี้อยากอยากรู้ว่า ยาแก้หวัดแก้แพ้มันมีอะไรบ้างเราก็กดเข้าไปสมมุตินะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะมีคลอเฟนิลามีนชนิดเม็ดนะครับแล้วก็คลอเฟนิลามีนชนิดน้ำเชื่อมนะครับนี่ ก็กดเข้าไป อันนี้เป็นขนาดนะครับ ในการที่เราจะกินนะครับนี่เห็นไหมครับ เม็ดสี่มิลลิกรัมนะครับ อะไรเนี่ยสรรพคุณใช้แก้อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามและแก้อาการแพ้ต่างๆเช่นลมพิษผื่นคันแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ยาวิธีใช้ก็บอกว่า กินวันละ สองถึงสี่ ครั้งหรือเมื่อมีอาการ และซ้ำได้ทุก หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับขนาดนะครับผู้ใหญ่กินครั้งละหนึ่งเม็ด เด็กอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีกินครั้งละครึ่งเม็ดนี่เห็นไหมครับ สี่ถึงเจ็ด ปีกินครั้งละหนึ่งส่วนสี่เม็ดนะครับก็คือหนึ่งเสี้ยวนั่นเอง ข้อสี่เด็กอายุต่ำกว่าสี่ปีควรใช้คลอเฟนิลามีนชนิดน้ำเชื่อมนะครับอันนี้เป็นขนาดในการรับประทานยานะครับสำหรับคนที่เจ็บคอนะครับเป็นไข้หวัดนะครับ อ่าคำเตือนบอกว่าถ้ากินร่วม กับยาระงับประสาทเหล้านะครับ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมจะทำให้ง่วงมากนะครับ และเป็นอันตราย ยานี้อาจทำให้เสมหะเหนียวนะครับ จึงไม่ควรใช้ในคนที่เป็นหืด หรือไอมีเสลด หรือถ้าพบว่ากินยานี้แล้วกลับไอมากขึ้นก็ควรหยุดกินยานี้ ยานี้กินแล้วง่วงนะครับ หรือมึนงงห้ามขับรถนี่เห็นไหมครับ อันนี้เขาเป็นคำเตือน นะครับ นี่ เดี๋ยวลองลองดูเป็นอ่าลองดู ลองดูเป็นอาการอื่นก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า อ่า ปวด ผมว่าสมมติว่าผมปวดหลังก็แล้วกัน ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอวนี่นะ อันแรกนะครับ ปวดหลังปวดเอวก็กดเข้าไปดู ปั๊บ ก็รายละเอียดเขาบอกว่า ถ้ามีไข้สูงหนาวสั่นปัสสาวะขุ่นหรือแดงหนาวเออแดง หรือปวดร้าวลงขา หรือขาชาขาอ่อนแรงน้ำหนักลด หรือปวดหลังรุนแรงควรรีบไปหาหมอนะครับ ถ้าปวดเวลายกของ หรือว่าหลังออกกำลังกาย หลังก้มๆเงยๆนะครับ หลังนั่งหรือยืนนานๆ หรือหลังตื่นนอน โดยไม่มีอาการผิดปกติอื่น ให้นอนหงายลงบนพื้นราบนะครับ งอเข่าทั้งสองให้ชิดหน้าอก ใช้มือแขนโอบเข่าไว้นะครับ แล้วโยกตัว ขึ้นขึ้นลงลงจนอาการดีขึ้น หลังจากนั้นให้นอนหงาย และหาหมอนหนุนขาทั้งสองข้างจนเข่าตั้งขึ้นนะครับ นี่ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับสำหรับอาการปวดหลังนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับเขาบอกว่าให้นอนหงายนะครับ แล้วก็งอเข่าขึ้นมาชิดหน้าอก แล้วก็เอามือ ล็อก หัวเข่าไว้นะครับ แล้วก็โยกไปมานะครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็น อีกแอปหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับ เอ่อเขาเรียกอะไรปฐมพยาบาลรักษาเบื้องต้น กับอาการต่างๆที่เรา มีนะครับ รู้สึกว่าจะมีหลากหลายเลยนะครับ ลองลอง ลองลองอ่าโหลดไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ก็มีวิดีโอแนะนำนะครับ ดูเมนูที่สองนะครับ เป็นรูปสายฟัง สายการฟังการเต้นของหัวใจนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะมี ในส่วนที่เป็นศีรษะลำตัวนะครับลำตัวส่วนล่าง แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นทั่วไปไข้หวัดผิวหนัง อันที่สามเป็นรูป ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นครอบครัวนะครับ เขาบอกว่าสวัสดีฮะ เราขอแนะนำการทำงานหน้าบ้าน หน้าบันทึกสุขภาพของคุณและคนสำคัญของคุณ อันนี้ก็เป็นบันทึกสุขภาพนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโปรไฟล์ของเราเองนะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็นโปรไฟล์นะครับ คุณผู้ชมก็ ลองไป แก้ไขปรับปรุงเอานะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ มีประโยชน์นะครับ สำหรับผมเองคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ เป็นไข้ออดๆแอดแอดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นหวัดบ่อยเป็นไข้บ่อยนะครับ ปวดหัวบ่อยนะก็ลองดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาใช้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรจะสอบถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ